สวัสดีค่ะ FC สวัสดี FC ด้วยจ้าเที่ยงแล้วน้องเคซี่ไปซื้อตำบักหุ่งมานะคะ ไปซื้อส้มตำมานะคะ น้องชายนะคะ น้องชายมากินตำบักหุ่งน้ำไปซื้อตำบักหุ่งน้ำน้องชายเลยบอกว่าวันนี้วันเกิดหลานชายนะคะ หลานชายคนเล็กอีกคนหนึ่งนะคะ น้องเคซี่ก็ได้ซื้อลูกชิ้นไปให้หลานๆเด็กน้อยเต็มเฮียนเลยจ้าตอนนี้ซื้อลูกชิ้น100เอาไปให้เด็กน้อยกินจ้าหลานชายนะคะ น้องเคซี่ซื้อลูกชิ้นนะคะ
ไม่เด้อเฮากับว่า
ลูก ชิ้นเจเจี๊ยบนะคะ
จ้า
แล้วถอดให้ไปบูนะคะ
ย่างจ้ากำลังค่ะ
ไม้ละ5 บาทนะคะ
แม่น
เอาให้หมูหนูอัน
เอาแบบใดจ้ะ
เอาให้ร้าน70แล้วก็เอาให้หมูฉัน30เลย
ของร้านนี่เอาหยังแน่นอน
เอาเลิศไปเลยนี่ไงก็เอาไป
นี่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นี่
10 บาทค่ะ
10 บาท อันนี้ก็10ใช่ไหม
จ้ะ
เร็วๆฉันหิวมากเลย ดี FC ทุกท่านนะคะ บ้านน้องเคซี่ของกินเยอะแยะนะคะ ซื้ออันนี่ไปให้หลานจ้า พอดีน้องชายมาหาน้องชายหยุดงานวันอาทิตย์น้องเคซี่ก็เลยมาซื้อลูกชิ้น นะคะ แล้ววันเกิดน้องไทม์ด้วยวันนี้นะคะก็เลยสิซื้อลูกชิ้นไปให้หลาน เด็กน้อยหลายจ้าหลานหลายๆนะคะ วันนี้นะคะ ลูกชิ้นไม้ละ5 บาทนะคะ ไม้ละ10ก็มีค่ะ ลูกชิ้นทอดร้อนๆนะคะอบอ้าว สวัสดีนะคะ พากันได้หยังกินเที่ยงจ้าน้องเคซี่ได้อันนั้นอันนี้กินเที่ยงได้ตำบักหุ่งตำบักหุ่งสั่งแล้วเพิ่นสิเอามาให้อยู่บ้านนะคะ ลูกชิ้นซื้อไปให้หลาน70 บาทนะคะน้องเคซี่กับน้องชายกิน30 บาท70 บาทนี่เพราะว่าก็สิซื้อหลายเพราะว่าเด็กน้อยหลายเด็กน้อยห้าคนจ้ะ เด็กน้อยมีห้าคนก็เลยได้ซื้อหลาย นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ วันนี้ดูหน้าตาอิ่มเอิบสดใส <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่ค่ะร้านวันนี้มันกับบรรยากาศดีนะจ้าร้านลูกชิ้นนะคะ ร้านลูกชิ้นนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ร้านลูกชิ้นร้านขายผักร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เอาไม้ใหญ่ๆให้เขานี่เห็นบ่นี่
อันนั้นของน้องอันนั้นของร้าน
อันนี้ทอดทีหลังแม่นบ่
จ้าอันนั้นของไผ่ผู้30น่ะ
อันนี้ ของหลาน
ของเคซี่70เหรอ
ของหลาน70ของฉัน30
โอ้เดี๋ยวจังแยกเอาใหญ่ออกให้เขาเนาะ
ก็ กำลังสิไปกิน สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะอันนี้
สวัสดีค่ะ FC ค่ะ
เพิ่นก็พากันกินนะคะ แซ่บๆแซ่บๆนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปน้องเคซี่แล้วก็ชมโฆษณาให้น้องเคซี่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณหลายๆจ้ามื้อนี้บรรยากาศดีบ้านเฮาฝนตก หนูก็บ่ค่อยหิวปานใดแต่ว่าหนูก็ต้องกินนะคะ นิดหน่อยนะคะ พู้นน่ะเป็นตาแซ่บอะ อันนี้คืออร่อยอันนี้ของหลานแม่นบ่
จ้า
นะคะ สุกไปน่ะ
สุกค่ะ ของเคซี่เอาอะไรบ้างคะเนี่ย เนื้อหมูผสมกันเหรอ
มันกี่บาทแล้วนั่น
เขาจะเอาของเคซี่ออก30ของหลาน70
เคซี่อะไรก็ได้
เอา10 20 30ของเค
เด็กหน่อยหลายหลายจ้า เด็กน้อยเยอะมากเลย
แต่เราต้องทำประตูคนละสีนะ
วันเกิดใครเอ่ย
วันเกิดน้องทาม
วันเกิดใครเอ่ยมาเอาลูกชิ้นเร็ว ร้องเพลงให้น้องทามหน่อย ร้องเพลงให้น้องทามหน่อย
เปิด
ใครร้องเพลงได้ใครร้องเพลงได้จะซื้อเค้กให้กิน น้องทามลูกชิ้นครับ มาเอาลูกชิ้นเร็ว
ไปเอาแล้ว
เอาลูกชิ้นเร็ว ร้องดังๆ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ไปเอาจานมาใส่ลูกชิ้นกินเร็วๆอาจารย์มาใส่ลูกชิ้นกิน ไม่แววได้เค้กบ่มาแรงได้บ่ ได้เค้กบ่ครับ น้องทามนอนไปครับ น้องทามนอนไป นอนไปครับโอ้ นอนไปครับไปกินกับพี่เขาไปลูกไปถ้ากินแล้วลูกเร็ว แล้วก็เรียนดีเป็นจะนายนี่วันนี้วันอาทิตย์ไม่ได้เรียนออนไลน์ใช่ไหม อ่ะกินลูกกิน
แต่ถ้าต้องทำ ประตูคนละสีนะมันจะได้จำได้
อิ่มไหมครับกินเลยครับจิ้มน้ำจิ้มกินน้ำจิ้มกิน อร่อยไหม
โอ้
อร่อยมาก
เขาจองลูกชิ้นนี้นะ
จองอะไร
เพราะว่ามันชิ้น
จองลูกชิ้นนี้ก็กินน้ำกันครับแบ่งกันนะครับแบ่งกันบ่ถ้าไม่อิ่มก็โทรหาป้าเคนะครับ
แย่
อยากได้อะไรก็บอกป้าเคนะครับให้พี่ๆเขากินด้วย เบิ้งใหม่ได้ลูกเบิ้งใหม่มันสิถือเด้อเบิ้งใหม่น้ำนองน้ำเด้อ เบิ้งใหม่น้ำนอง อย่าให้น้องกินป้าเคกลับแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย เฮาให้หยัง เฮาให้หยัง
เลยสดอีกแล้ว
ไม่ได้ไลฟ์สดเฮาให้หยัง พี่ดำคือบอกโฟแห้งครับบอกโฟคักบอกโฟเนี่ยเห็นไหมตาน่ะฮะ
หามไป
หาแล้วซื้อลูกชิ้นไปให้70 บาทเด็กน้อย
เนี่ย
เด็กน้อยเต็มอยู่ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากกินหยังโทรหาป้าเด้อได้วางสิล่ะ แม่บ่อยู่เด้แม่ไปหน้า มีวันนะคะสั่งส้มตำแล้วนะคะรอส้มตำมาอย่างเดียวนะคะ ขอบคุณ FC ด้วยนะคะลูกชิ้นมาแล้วอาจารย์ใส่ก่อนนะคะ เอาอีหยามลงไปเลย
หมูยอไม่ได้ราดให้น้องหน่อย เอาสีเหลืองๆให้น้องหน่อย
รอส้มตำนะคะ บ่ราดบ่หยังดอก เจ๊เจี๊ยบทอนตังมานะคะ
880 ค่ะ
เราก็จะเอาจ่ายค่าส้มตำ 100 นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ FC หนูก็จะรอกินส้มตำนะคะ
ไปเอาใส่นั่น
นี่นะคะ
ไปใส่